JoTheNine สวัสดีครับทุกคนเป็นยังไงบ้างครับสบายดีไหมและวันนี้เรากลับมาเจอกับต้นไม้อีกต้นหนึ่งนะครับผมที่ว่าชื่อนี่แบบก็สุดยอดแล้ว อยากรู้ไหมว่าเป็นต้นอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเดี๋ยวผมยกให้ดูเลยนะ หนึ่งสองสามเฮ้ยเอาโอ้เบานี่ครับผม อันนี้คือเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับผมเรามารู้จักกับเขากันก่อนดีกว่าตามข้อมูลที่ผมหานะครับผมก็จะเป็นพืชที่เป็นว่านนะครับผมในตระกูลว่านของเสน่ห์จันทร์เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากแต่เสน่ห์ของเสน่ห์อ่ะเสน่ห์ของเสน่ห์เอ้ยยังไงเนี่ยชื่อมันก็เสน่ห์แต่ว่า ผมใช้คำว่าจุดเด่นดีกว่าเอกลักษณ์เขาดีกว่าหรือว่าจะเป็นอะไรดี คือว่า ตระกูลเสน่ห์จันทร์เนี่ยฮะคือสามารถที่จะบิดได้ง่ายถามว่าบิดคืออะไรคือเราสามารถที่จะเอา เสน่ห์จันแดงจันดำจันขาวเสน่ห์จันอะไรก็ได้นะครับผมเอามาผสมเกสรกันแล้วก็จะได้ ตัวที่เป็นตัวใหม่ขึ้นมา ทำนองเนี้ยครับผมก็แต่ว่าสำหรับน้องต้นเนี้ยคือเจ้าของเดิมเนี่ยเขาบอกว่า เขาอะเลี้ยงมาหนึ่งปีแล้วน้องก็ไม่ได้ให้ผลผลิตอะไรเลย เราก็เลยจะมาดูว่า น้องอะเขาป่วยเป็นอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลื้อลื้ออีกแล้วลื้อตลอดนี่ช่องลื้อหรือช่องอะไรเนี่ยก็เดี๋ยวเราจะจะมาลื้อกันว่าข้างในอะน้องเขาเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะว่านี่เราก็ก็ล้อมขุดมาอย่างนี้เลยแล้วก็เอาใส่กระถางแล้วเอามาเอาเอากลับบ้านมา ไปเรามาเริ่มดูน้องกันเลยดีกว่าว่า น้องเขาเป็นอะไรมาโอเคผมก็เรามาเริ่มก่อนนะเดี๋ยวผมแกะไม้ออกก่อน ปึ๊บ เสน่ห์จันทร์เนี่ยเขาก็สามารถเพาะพันธุ์โดยการผ่าตาก็ได้นะครับผมยกยกยอดก็ได้หรือแม้กระทั่งผสมเกสรก็อาจจะได้นะเพราะว่าตามข้อมูลที่ผมหามาเขาบอกว่าสามารถเอาเกสรจาก ต้นหนึ่งมาผสมกับอีกต้นหนึ่งเพื่อที่จะได้พันธุ์ใหม่ขึ้นมา ก็อาจจะนะอันนี้ผมผมไม่ชัวร์นะ ผมหาข้อมูลมาคร่าวๆเพื่อที่จะให้ทุกคนทราบนะครับผมนี่ อุ้ย นี่ครับผมก็อันนี้ก็จะมีตาอยู่เดี๋ยวผมค่อยเดี๋ยวผมค่อยค่อยซูมให้ดูเดี๋ยวผม มารื้อ อันเก่าออกก่อน เอานะเดี๋ยวผมจะยกขึ้นแล้วนะครับผม
ไม่ไม่
ผมยกเทเลย แล้วเราแล้วเราก็จะมาดูรากกัน โอ้โห นี่มีแต่กาบมะพร้าวแล้วเนี่ย
อันนี้กากมะพร้าวล้วน
ก็ หลังจากที่เราได้รื้อมา สักพักหนึ่งแล้วก็ ผมคิดว่านะน่าจะเป็นเพราะว่ากาบมะพร้าวอะครับ คือคืออย่างน้องต้นเนี้ย เจ้าของเดิมเนี่ยก็คือเป็นกาบมะพร้าวล้วนเลยแต่ว่าด้วยความที่กากมะพร้าวล้วนอะคือเขาก็ไม่ใช่ว่ากากมะพร้าวเราก็เลี้ยงในกระถางนะคือเขากากกากมะพร้าวแล้วก็ลงดินอีกทีหนึ่งแล้วก็เนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกว่าผมเห็นลา เห็นลาตรงกาบมะพร้าว ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ น้องอ่ะไม่สามารถที่จะ ขยายพันธุ์หรือว่าให้ลูกออกมาได้นะฮะ ก็เดี๋ยวเราลองมา เปลี่ยนเป็นสูตรของเราดูคือสูตรของเราก็คือสูตรดินผสมเหมือนเดิมครับผม สูตรเดียวใช้ทั้งบ้านเลย มาเดี๋ยวผมค่อยๆมาดูกัน เพราะนี่ก็รากเขาก็ เกาะกากมะพร้าวไว้แน่นเลยครับเนี่ย นี่ไง
นี่ไง นี่
มาแล้วอ๋อนี่ต้นก็มา
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ใช่แต่ยังแทงไม่พ้น
มันยอดมาก
แทงไม่พ้นด้วย
ยาวไกล
เอาละครับทุกคนก็ หลังจากที่เราได้รื้อราก ล้างรากเลยดีกว่าอะไรหมดเรียบร้อยแล้ว ก็สรุปคือก็มีต้นนะฮะอันนี้น้องก็ให้ทายาทอยู่เหมือนกันแต่ว่า เจ้าของเดิมอาจจะแบบใจร้อน แล้วก็คิดว่าเฮ้ย นี่ก็โควิดแล้วรอบสองจะหมดแล้วนะ แล้วรอบสามจะมานะเองยังไม่ออกลูกให้ข้า ข้าก็เลย ฝากเพื่อนมาล้างดูก่อน นี่ครับผมพอดีว่าเจ้าเจ้าของเดิมเป็นเพื่อนกันเขาเลยแบบว่าฝากมาให้ดูแลหน่อยหนึ่ง ก็ถ้าขายได้ก็อีกเรื่องหนึ่งลองทักเข้ามาในเพจก่อนดูนะว่าต้นเนี้ยจะปล่อยไหมหรือว่าเราอาจจะรอให้น้องเขาโตก่อนหรือแล้วเราค่อยปล่อยนะครับผมในในเพจซุ่มเมียซื้ออย่าลืมเข้าไปดูนะครับผมกดติดตามไว้แล้วเดี๋ยวจะค่อยมาอัปเดตก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมจะ ใส่ดินในสูตรของซุ่มเมียซื้อนะครับเราจะมาเลี้ยงกันในสูตรของซุ่มเมียซื้อกันต่อไป อ่ะ
อันนี้ก็น่าอันนี้ก็น่าอีกต้นหนึ่งเนี่ย
นี่มี มีฝั่งนี้เนี่ยเยอะเลย
อะไร
นี่
มีอะไรบ้างเนี่ย อ๋อ ถ่ายรูปไว้ไหม รูปมีตรงนี้
มีสองฝั่ง กับฝั่งนี้
อันนี้ก็น่าจะใช่เลยถ้าอย่างนั้นนะ
อืม อันนี้ถ่ายแล้ว
เดี๋ยวเราเอาลงดินกันแต่ว่านี่เราอาจจะไม่ได้ฝังลึกเหมือน เหมือนครั้งที่แล้วนะครับผม
เอาอันนู้นมา
ก็คือไม่ได้ลึกมากอะ ในระยะหนึ่งนี่ประมาณนี้ เพื่อที่จะให้น้องต้นใหม่อ่ะเขาขึ้นมาได้ง่ายๆหน่อย โอเค อ่ะ เอาละครับผมวันนี้ก็เราก็เสร็จไปเรียบร้อยนะครับผมกับเสน่ห์จันทร์ประกายดาวด่างชมพูนะฮะอันนี้ก็ติดด่างชมพูทุกใบเลยก็สรุปแล้ว น้องไม่ได้เป็นอะไรนะครับผมก็แค่อาจจะให้ทายาทช้าไปหน่อยนึง แล้วก็เจ้าของเดิมเขาก็อาจจะแบบใจร้อนไปนิดนึงนะฮะว่าแบบเออทำไมน้องถึงไม่ไม่ให้ ทายาทสักทีนึง ก็ วันนี้เหมือนเดิมนะครับผมก็ขอบคุณต้นไม้จากเพจซุ่มเมียซื้อนะครับผมก็ติดตาม สตอรี่ ชีวิตของน้อง เสน่ห์จันทร์ประกายดาวได้ในเพจซุ่มเมียซื้อนะครับผมว่าจะเป็นยังไงต่อไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับผมโจ้เดอะไนน์ก็ ใกล้จะเปิดรายได้ได้แล้วขอเถอะครับนะนิดนึง ใกล้ละวันนี้ผมก็ขอลาไปกับ น้อง เสน่ห์จันทร์ประกายดาวอีกรอบนึงครับผมก็บ๊ายบายครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าของผมบ๊ายบายสวัสดีครับ